สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นคล้องแขนนะ เป็นคล้องแขนใบเล็กนะ เออก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ สายเขาตัวนี้สามารถถอดออกได้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถทำทำเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ได้นะคะ ใบเล็กๆนะ นี่นะคะถือได้ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากถือก็ สามารถใส่สายคล้องแขนเข้าไปได้นะคะ นี่ก็จะคล้องแขนได้ ใบเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ สำหรับใบนี้ อ่า เดี๋ยวนุ่นรีวิวอะไรก่อน ให้ดูด้านในก่อนละกันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ เป็นช่องกำมะหยี่นะ มีช่องใส่บัตรให้สองช่อง แล้วก็มีช่องด้านหน้าตรงนี้ให้หนึ่งช่อง เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะ ว่าใส่ ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ได้ไหม อันนี้เป็นรุ่นพัดนะคะ รุ่นพัด ความยาวเขาประมาณ สิบห้าจุดแปด เซนนะคะ ก็คือเนี่ย ความยาวเขาใส่ได้พอดีเลย ก็คือน่าจะไม่เกินไซส์นี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามอีก แบงค์พันยาวใส่ได้ไหม แบบไม่พับ นี่นะคะ แบงค์พันยาว เดี๋ยวนุ่นลองใส่ช่องข้างหน้าให้ นะคะ นี่นะ แบงค์พันยาวเขาก็ใส่ได้นะ คือแบบใส่แบบพอดีเลยอะ เห็นปะ พอดีช่องข้างหน้าเลยเนี่ยค่ะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะมีช่องเล็กๆให้อีกนะคะ เอ่อ ส่วนขนาดของใบนี้ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ขนาดของเขานะ คือทรงทรงเขาก็ข้างบนมันจะแคบกว่านิดหนึ่งนะคะ นุ่นวัดที่ฐานกระเป๋านะ ฐานกระเป๋าความยาวเขาประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณสี่นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ ความหนาของเขาประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนิ้วครึ่งนะ สำหรับใบนี้แล้วก็ ช่วงตรงนี้นะคะที่ใส่โทรศัพท์ได้ นุ่นว่าไม่เกินสิบหกเซนนะคะ สิบหกเซนก็ประมาณสักสิบพักหกนิ้วนะคะ โทรศัพท์ที่ไม่เกินหกนิ้วก็ใส่ใบนี้ได้นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใบเขาก็เล็กๆนะ น่ารักนะคะ นี่นะคะ